คนเห่อบ้าน สิ่งที่เสร็จแล้ว หลายคนก็น่าจะรู้อยู่ว่ามันคือ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แบรนด์ตัน Channel แล้ววันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วกับซีรีส์ของคนเห่อบ้านที่หลายคนรอคอยมานานแสนนาน ซึ่งบ้านก็ยังไม่เสร็จ แต่สิ่งที่เสร็จแล้ว หลายคนก็น่าจะรู้อยู่ว่ามันคือสระว่ายน้ำแต่สระว่ายน้ำครั้งนี้ไม่ธรรมดา เพราะเรามีการอัปเดตให้มัน luxu มากขึ้นสระน้ำอุ่นและสระน้ำเย็นนั่นเอง ก่อนที่จะมีสระว่ายน้ำสวยๆเลิศๆแบบนี้มาให้คุณผู้ชมได้ชมอย่างฉ่ำตาเนี่ย มันไม่ได้ง่าย แต่ละ process กระบวนการในการทำสระว่ายน้ำนั้นเนี่ย ต้องใช้ความละเอียด ความพิถีพิถัน ความ professional คือถ้าไม่ professional จริงๆ เนี่ย คือทำสระว่ายน้ำออกมาเนี่ย มันจะส่งผลในระยะยาวจริงๆ คุณผู้ชม อยากแนะนำให้หลายๆ คนเลือกบริษัทดีๆ เพราะว่า service หลังจากการที่ทำสระว่ายน้ำเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะ มีปัญหาปุ๊บ คือทั้งทีมต้องมาคอย support ต้องคอยตอบคำถามได้นะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงต่างๆนะครับ โครงสร้างของตัวสระว่ายน้ำตัวนี้นะครับผมจะแยกจากตัวบ้านนะครับอย่างชัดเจนนะครับ คือแยกกันชัดเจนเพื่อไม่ให้บ้านเนี่ยมีปัญหาสระว่ายน้ำมีปัญหาบ้านจะได้ไม่มีปัญหา บ้านมีปัญหาสระว่ายน้ำจะได้ไม่มีปัญหาเนื้อออกใช่ไหมครับ ช่างเทคนิคยังอยู่ไหมครับตอนนี้โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกับช่างเทคนิคกันดีกว่าครับ เดี๋ยวก่อนที่เขาจะกลับบ้านนะฮะว้าย
อ๋อครับ
รบกวนนิดนึงนะครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ และนี่ก็คือห้องเครื่องของแดจังกึม มันคือห้องเครื่องแอร์แล้วก็ห้อง control ใช่ไหมครับ จริงๆในศัพท์เขาเรียกว่าห้องอะไรครับ
ใช่ครับ ถ้าเป็นศัพท์ทางอ่าสระว่ายน้ำก็จะเรียก pump room
Pump room
อ่าเป็นห้องเครื่องสำหรับระบบสระว่ายน้ำทั้งหมดนะครับ
อ๋อโอเค ระบบนี้ทำอะไรได้บ้างอะครับตัวนี้
อ๋อในห้องนี้จะประกอบด้วยระบบหมุนเวียนนะครับแล้วก็ระบบ Bubble อ่าแล้วก็น้ำตกอยู่ในห้องเดียวกันเลย
ก็จะจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อให้แบบว่าเข้ามา service ได้ใช่ไหมครับ
ใช้งานได้ใช่ครับ ใช่ระบบของเราจะควบคุมผ่านแอปพลิเคชันเนาะ
โอเค
ที่เราที่เราโหลดให้ทางคุณไบอันไปแล้วนะครับ
ใช่ใช่ ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปกดแอปพลิเคชันให้ดู
ครับผมก็จะมีประกอบไปด้วยปั๊ม circulate นะครับก็คือปั๊มระบบหมุนเวียนแล้วก็
ครับ
ปั๊มน้ำตก
ครับ
นะครับซึ่งเป็นไอตัวเมอร์ไลออนที่พ่นออกมา
อ๋อ Merlion ที่พ่นออกมาเป็นระบบปั๊ม
ใช่แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว bubble
ครับ
ที่อยู่ที่เตียงนอนของคุณไบอันนะครับ
อื
เตียงนอนในสระว่ายน้ำครับผม
ม โอเค
อ๋อและมีฟังก์ชันเสริมที่คุณไบอันเขาเพิ่งติดตั้งกับผมมานะครับก็คือเครื่องปรับอุณหภูมินั่นเองนะครับ
เครื่อง Yeah เครื่องปรับอุณหภูมิ คือหน้าหนาว ก็ว่ายน้ำได้ เพราะเรามีสระน้ำอุ่น
โดยที่อุณหภูมินี้เราสามารถปรับอยู่ที่เริ่มต้นที่สิบสิบห้าองศานะครับถึงสี่สิบองศาเซลเซียส
อืม
ใช่เพราะฉะนั้น คุณไบอันจะใช้งานฟังก์ชันไหนก็สามารถเลือกได้เลย
ดีงาม
อะไรเงี้ยครับ ส่วนที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็นตัวคอมเพรสเซอร์นะครับเนาะ
อืม
ซึ่งจะผลิตลมเย็นหรือลมร้อนก็ได้แต่ถ้าเกิดเราจะทำน้ำอุ่นเนี่ยมันจะให้ลมเย็นกับเรา
อืม
ซึ่งเราสามารถเอาลมตัวเนี้ย ซึ่งมันจะพัดออกไปเปล่าๆโดยไม่มีไม่มีประโยชน์เนาะเราสามารถ อ่าต่อ hood ไปเข้ากับห้องที่อยู่ใกล้ๆได้ครับผมก็จะได้เป็นแอร์ เย็นๆหนึ่งตัวครับผม
ซึ่งกำลังจะทำ
ใช่
คือเราจะต่อจากตรงนี้เข้าไปในห้องครัว เพื่อให้ห้องครัวของเราเนี่ย เย็น fresh คุณแม่จะได้ทำกับข้าวได้อย่างมีความสุข เดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าสระนี่มันอุ่น ขอเช็คอุณหภูมิให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่
สามสิบสามจุดน่าจะวิ่งไปถึง สามสิบสามจุดเก้า ครับเพราะ ว่าเราตั้งไว้เราตั้งไว้ที่สามสิบสี่องศา
Oh my god อ๋อ ตั้งไว้ที่ สามสิบสี่องศา
ใช่
แต่ตัวนี้ตั้งสูงสุดได้ถึง
สี่สิบองศาครับ หลักการทำงานของมันอ่ะมันจะเหมือนกับแอร์บ้านทั่วไปเลยคือถ้าสมมุติมันได้อุณหภูมิที่เราตั้งไว้แล้วเนี่ยเครื่องก็จะตัดอัตโนมัติเนาะ
อืม อืม อืม
ถ้าตราบใดที่อุณหภูมิเนี่ยมันไม่ลดเครื่องก็ยังไม่ทำงาน
เหมือนเพิ่มแอร์ตัวใหญ่ๆอีกหนึ่งเครื่องในบ้านประมาณนั้น
ใช่ใช่ครับ
ในเมื่อเราจะ luxu แล้ว เราก็ต้องทนนะฮะ แต่มันก็ไม่ได้แบบว่า เยอะแยะอะไรขนาดนั้นที่เราจะจ่ายไม่ได้นะครับ แต่โดยรวมค่าใช้จ่ายแบรนด์ตันก็คือ เอาอยู่ เดี๋ยววันนี้รบกวนแค่นี้แล้วกันนะครับ
ครับผม
ขอขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ครับขอบคุณมาก
ใครที่อยากทำสระว่ายน้ำ อยากทำสระว่ายน้ำปังๆให้นึกถึง Lanna Pool ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยกันครับเพราะว่า
ครับ
ดูแลดีมากเลยขอบคุณมากครับทำงานแบบ
ขอบคุณครับ
คือ happy อ่ะ คือไม่ต้องกังวลอะไรเลยอ่ะ ขอบพระคุณอีกทีนึงครับ
ครับผม
อย่างที่บอกครับทุกอย่าง control ด้วยมือถือ แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับก็จะสามารถที่จะเปิดน้ำพุได้ Yes ฉันจะถ่ายทำงานปิดนะทำงานได้ดีนะฮะสองคือสามารถที่จะเปิด Bubble Air Blower ได้ มีความบุ๋มบุ๋ยบุ๋มบุ๋ยนะฮะตัวนี้นะครับผมพอเวลาเขาอยู่ไปเรื่อยๆนะฮะแรงดันน้ำจะค่อยๆสูงขึ้นจนกลายเป็น Air Blower เสียงดังปิดไปเลยเขาก็จะหยุดมันเริ่มดึกละแสงไฟตอนนี้ก็เริ่มที่จะมืดค่ำละก็เปิดไฟกันไปเลยเสแต่ถ้าวันไหนอยากจะแบบว่า feel แบบว่าโซ่แซ่กุญแจมือซะหน่อยเปิดไฟนี้ไปเลย แอล อี ดี ที่แบบว่ามีความเป็นปาร์ตี้นะคะเป็น pool party ไฟ warm ก็จะทำให้บ้านเนี่ยสวยงามแล้วก็มีความ luxu ในเมื่อตอนอยู่กลางคืนเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนบ่อเงินบ่อทองคำสำหรับวันนี้นะคะแบรนด์ตันก็ต้องลาไปก่อนแล้วใครชอบไลฟ์สไตล์ luxu แบบนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ชอบซีรีส์คนเห่อบ้านต้องอดใจรอหน่อยครับแท็กเพื่อนเข้ามาดูแท็กเพื่อนเข้ามาดูสาย luxu ก็ต้องแท็กกันเข้ามา